ประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่ยุคโครงสร้างพื้นฐานอัจฉริยะ ด้วยเทคโนโลยี เอ ไอ และ Digital Construction ที่จะช่วยยกระดับการออกแบบ การก่อสร้างสะพานและการก่อสร้างทางหลวงให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ปัญหาของการออกแบบเดิมๆ คือ ข้อผิดพลาดในการคำนวณ ความล่าช้าในการดำเนินงาน และการใช้ทรัพยากรที่ไม่คุ้มค่า เอ ไอ เทคโนโลยี และ Building Information Model หรือ บิม จะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ ด้วยการวิเคราะห์ข้อมูล เลือกรูปแบบสะพานที่เหมาะสม เพิ่มความแม่นยำในการออกแบบ และลดระยะเวลาในการก่อสร้าง กระบวนการทำงานเริ่มต้นด้วยการใช้ เอ ไอ วิเคราะห์ข้อมูลพื้นที่ และเลือกแบบสะพานที่เหมาะสม จากนั้นใช้ บิม สร้างแบบจำลอง สาม ดี และ บี โอ คิว ที่แม่นยำ สุดท้ายคือการทดสอบและจำลองเพื่อตรวจสอบความถูกต้องก่อนการดำเนินการก่อสร้างจริง เทคโนโลยี เอ ไอ และ บิม ถูกนำมาใช้ในโครงการจริงแล้ว เช่น ทางแยกต่างระดับพุแค ที่ใช้ เอ ไอ วิเคราะห์ปัจจัยต่างๆ และเลือกใช้สะพานเหล็กและ Precast Deck เพื่อเพิ่มความแข็งแรง และสะพานกลับรถบนทางหลวงหมายเลข สาม กม แปด ที่ใช้ เอ ไอ วิเคราะห์แบบสะพาน และเลือกใช้ Elevated U-turn เพื่อลดผลกระทบต่อการจราจร ลดระยะเวลาในการก่อสร้าง ลดข้อผิดพลาดในการออกแบบ และลดข้อร้องเรียนของประชาชน เอ ไอ และ Digital Construction จะเป็นอนาคตของการก่อสร้างในประเทศไทย ช่วยให้โครงสร้างพื้นฐานของเรามีความทันสมัย มีประสิทธิภาพและยั่งยืน